สวัสดีครับนักเรียนนะครับ อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะตรวจ 5 ข้องานที่นักเรียนส่งมานะครับ I am eating pizza คำว่า eating นะครับ มันต้องสะกดด้วยตัวอักษร T ตัวเดียวนะครับ Eating. I am eating a pizza. โอเค My dad gonna pick me up. Gonna pick me up นะครับ ปกติเรานิยมใช้ pick me up after school today. Next one, she ran to catch a bus. ตัวนี้มันเป็นตัว A นักเรียนอาจจะเขียนให้ชัดขึ้นอีกนิดนึงนะครับ She ran to catch a bus. โอเค อันนี้ไม่มีจบไม่มีประเด็น Your friend break your friends นี่คนเดียวนะครับ เราสามารถใช้ breaks, your friend breaks หรือ broke B R O K E ถ้าเกิดเป็น past นะครับ Your friend breaks my fan. I want my mom to work at home. I want my mom to work at home อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ นักเรียนก็ทำการไปแก้ไขในข้อนี้นะครับ เขียนที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ข้อนี้นะครับ เขียนที่ถูกต้อง ข้อนี้เขียนที่ถูกต้อง ข้อนี้เขียนที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูเช็คอีกทีนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ความเห็นสำหรับในการตรวจงานครั้งนี้นะครับ Thank you.
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding. And do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.